สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by JAs Asset Management ค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับมิ้วนะคะ มิ้วพาทุกท่านมาชมคอนโดมิเนียมในโซนทำเลศักยภาพใจกลางเมืองเลยค่ะ กับโครงการที่มีชื่อว่า เซ็นทริโอ ลาดพร้าว 48 ค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่แขวงสามเสนนอกเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครค่ะ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าอยู่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าอยู่ใจกลางเมืองแล้วก็เดินทางได้สะดวกสบายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางด้วยรถส่วนตัวนะคะ ทั้งจากถนนสุทธิสารวินิจฉัย และก็ถนนลาดพร้าวค่ะ หรือถ้าเกิดท่านใดกังวลใจเรื่องของปัญหารถติดนะคะ ก็สามารถเดินทางได้ด้วยรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงิน จากสถานีสุทธิสารค่ะ หรือว่าจะนั่งรถไฟฟ้า BTS ก็ได้นะคะ จากสถานีสะพานควายนั่นเองค่ะ และรอบๆโครงการค่ะยังรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า สถานศึกษาและก็โรงพยาบาลนะคะ อย่างเช่น เดอะสตรีทรัชดา บิ๊กซีรัชดา เอสพลานาด แล้วก็ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพระราม 9 ค่ะ อยู่ใกล้กับสถานศึกษายกตัวอย่างเช่นโรงเรียนจันทร์หุ่นบำเพ็ญนะคะ แล้วก็โรงพยาบาลอย่างเช่นโรงพยาบาลเปาโลโชคชัย 4 นั่นเองค่ะ ภายในโครงการมีเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ เข้าออกโครงการด้วยระบบคีย์การ์ด Access และเข้าออกอาคารด้วยคีย์การ์ดด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตามมิ้วเข้าไปชมด้านในตัวห้องกันดีกว่านะคะ ว่าจะน่าอยู่ขนาดไหนไปกันเลยค่ะ คอนโดมิเนียมห้องนี้เลขที่ 349/36 ค่ะ อยู่ที่ชั้น 4 ของอาคาร ตามมิวเข้าไปชมด้านในตัวห้องกันต่อเลยดีกว่าค่ะ คอนโดมิเนียมห้องนี้มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 29.54 ตารางเมตรค่ะ มี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ และก็ 1 ห้องนั่งเล่น แต่ละห้องจะมีประตูแยกไว้อย่างเป็นสัดส่วนเลยนะคะ เปิดประตูเข้ามาเราจะพบกับโซนของห้องครัวกันก่อนเลยค่ะ ซึ่งมีการ built-in ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีทั้งซิงค์ล้างจาน เตาไฟฟ้า แล้วก็ฮูดดูดควัน แล้วก็ยังมีตู้สำหรับจัดเก็บอุปกรณ์เครื่องครัวด้วยค่ะเดินลึกเข้ามาก็จะเป็นพื้นที่ของห้องนั่งเล่นนะคะ มุมหนึ่งจะมีการตกแต่งด้วยชั้นวางทีวีไว้เรียบร้อยแล้ว อีกมุมหนึ่งก็จะมีโซฟาไว้ให้ด้วยค่ะ ถัดจากห้องนั่งเล่นก็จะเป็นห้องนอนค่ะ ซึ่งมีประตูกั้นไว้อย่างเป็นสัดส่วนนะคะ เปิดประตูเข้ามาเราจะพบกับพื้นที่ว่างค่ะ ที่ท่านสามารถวางตู้เสื้อผ้า และก็โต๊ะเครื่องแป้งได้ และภายในห้องนอนก็มี 1 ห้องน้ำนะคะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครันเลยค่ะ และมีการแยกโซนเปียกและก็โซนแห้งไว้ ทำให้สามารถใช้งานได้สะดวกมากๆเลยค่ะ ถัดจากห้องนั่งเล่นอีกมุมนึง ถ้าเกิดเดินลึกเข้ามาก็จะเป็นพื้นที่ระเบียงค่ะ ซึ่งตรงนี้ท่านสามารถใช้เป็นพื้นที่ซักล้างได้สบายๆเลยนะคะ และระเบียงมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างค่ะ สามารถตากผ้าได้ด้วยค่ะ
การเดินทางไปยังคอนโดเซ็นทริโอ ลาดพร้าว 48 เริ่มต้นบนถนนลาดพร้าว จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าซอยลาดพร้าว 48 ขับตามทางเข้าไปในซอย 270 เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยลาดพร้าว 48 แยก 1 จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าซอยลาดพร้าว 48 แยก 3-3-4 ตรงเข้าไปจนสุดซอย จุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ
คุณผู้ชมท่านใดที่มองหาคอนโดมิเนียมใจกลางเมืองที่รายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครัน มิวแนะนำโครงการนี้เลยนะคะ สามารถติดต่อสอบถามและขอข้อมูลกับทางทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายได้เลยค่ะ ทั้งช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management และที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายพร้อมบริการที่สำคัญ ยื่นขอเสนอสินเชื่อให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ และนอกจากโครงการนี้แล้วเราก็ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้า ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว บ้านแฝดทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮม คอนโดมิเนียม แล้วก็อาคารพาณิชย์ค่ะ แต่ว่า EP นี้เวลาของมิวหมดลงแล้วนะคะ ส่วน EP หน้ามิวจะพาทุกท่านไปชมโครงการไหนฝากติดตามชมกันด้วยค่ะ วันนี้ขอตัวลากันก่อน สวัสดีค่ะ